ตลาดรถ อี วี ในจีนนี่เอ่อต้องบอกว่าร้อนระอุยิ่งกว่าหน้าร้อนบ้านเราอีกนะคะตอนนี้
ครับ ร้อนแรงมากจริง
มันเหมือนสงครามกลางเมืองย่อมๆเลย มีการหั่นราคากันแบบ ใครขวางหน้าคือโดนหมด สภาพเหมือนทะเลเลือดหรือ Red Ocean ที่เขาเรียกกันนะคะ
ๆ ใช่ครับ เป็นภาพที่ดุเดือดมาก
ตลาดนี้ปั่นป่วนไปหมดเลย มีทั้งคนรอด คนที่แบบโซซัดโซเซ แล้วก็มีคนที่ไม่รอดล้มหายตายจากไปแล้วก็มี
อืม เป็นการแข่งขันสไตล์จีนจริง ๆ ครับ คือเน้นกำจัดคู่แข่งให้สิ้นซากกันไปเลย
โหดมาก
วันนี้เราจะมาเจาะลึกสมรภูมิ อี วี ในจีนกันนี่แหละครับ โดยดูจากข้อมูลแล้วก็มุมมองที่คุณ ดี บี Move ได้ให้ไว้ ว่ากลยุทธ์ของยักษ์ใหญ่อย่าง BYD เนี่ยเขาทำยังไงถึงได้ยืนหนึ่งอยู่ตอนนี้
ค่ะ
แล้วมันส่งผลสะเทือนถึงผู้เล่นรายเล็ก โดยเฉพาะ Neta ที่สถานการณ์ตอนนี้เอ่อดูน่าเป็นห่วงมาก ๆ ครับ
งั้นเราเริ่มกันที่สงครามราคาเลยดีกว่าค่ะ ที่ว่าดุเดือดสไตล์จีนนี่มันขนาดไหนอะค่ะ ไม่ใช่แค่ลด สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์แบบที่เราเห็นกันบ่อยๆ ใช่ไหม
โอ้ไม่ใช่แค่นั้นเลยครับ คนละเรื่องเลยอย่าง BYD นี้คือเปิดศึกด้วยการลดราคาแบบกระหน่ำ Summer Sale เลยนะ
กระหน่ำเลยอะคะ
ครับ บางรุ่นนี่ลด ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โห ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่หยอดหยอดๆพอเป็นพิธี คือลดทีนี้เอาตายกันไปข้างเลย
อือหือ
พอ BYD เปิดก่อนแบบนี้เอ่อค่ายอื่นก็ต้องโดดลงมาเล่นด้วยครับ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้
อ๋อ เหมือนโดนบังคับกลาย
ประมาณนั้นครับ อย่าง Geely ก็ลดตามยอดขายก็เลยเพิ่มขึ้นมาเอ่อยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์
ๆอือหือ
หรือแม้แต่Li Auto ที่เขาเน้นตลาดพรีเมียมหน่อย ก็ยังเติบโต สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืม
มันเหมือนการส่งสัญญาณว่าถ้าคุณไม่ร่วมวงสงครามราคาครั้งนี้ คุณอาจจะหายไปจากตลาดได้เลยนะ
โหดจริง ๆ ค่ะ แล้วค่ายที่ไม่ค่อยลงมาเล่นเต็มตัวล่ะคะ เป็นยังไงบ้างมีไหมคะ
ก็มีครับ อย่างเช่น Great Wall Motor หรือ จี ดับเบิลยู เอ็ม ที่ดูจะลังเลลังเลหน่อย ไม่ได้ลงมาหั่นราคาแข่งแบบถึงเลือดถึงเนื้อเท่าไหร่ มันก็คือยอดขายเขาก็จะทรงๆอะครับ ไม่ได้พุ่งเหมือนค่ายที่ลดราคาหนักๆ ซึ่งมันก็สะท้อนชัดเจนเลยว่า สงครามราคาครั้งนี้มันรุนแรงจริง แล้วก็ส่งผลกระทบจริง ๆ จังๆ เลยครับ
การลดราคาแบบบ้าระห่ำขนาดนี้เนี่ย มันต้องส่งผลกระทบต่อสถานะการเงินของบริษัทแน่ ๆ เลยสิคะ
แน่นอนครับผลกระทบที่เห็นชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือปัญหาสภาพคล่อง
เงินหมุนไม่ทัน
ใช่ครับ หลายบริษัทเริ่มขาดเงินหมุนเวียน จ่ายหนี้ไม่ไหว จ่ายค่าซัพพลายเออร์ไม่ได้เอ่อสุดท้ายก็นำไปสู่การล้มละลาย หรือไม่ก็ต้องหาทางควบรวมกิจการเพื่อเอาตัวรอด
ค่ะ
คุณ ดี บี Move เขาให้ข้อมูลไว้นะครับว่า จากเดิมที่มีผู้ผลิต อี วี ในจีนเป็นร้อยๆ แบรนด์เลยนะ
เป็นร้อยเลยเหรอคะ
ครับ ตอนนี้เหลือรอดจริง ๆ จัง ๆ แค่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บริษัทเท่านั้นเองครับ
โอ้โห หายไปเกินครึ่ง ถือว่าเป็นการคัดกรองที่โหดสุดๆเลยนะคะเนี่ย
โหดมากครับ
แต่ว่าที่มันย้อนแย้งแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยก็คือ BYD เนี่ยแหละค่ะ ลดราคาเหมือนแจกฟรีเลย แต่กลับมีข่าวว่ากำไรเพิ่มขึ้นซะงั้นทำได้ยังไงกัน
นั่นสิครับ
จน ซี อี โอ ของ จี ดับเบิลยู เอ็น เนี่ยคุณเหยเจียงถึงกับออกมาเหน็บแนมเลยนะคะว่าคู่แข่งบางรายนี่ทำตัวเหมือนอันธพาลชัดๆ
แรงมาก
แถมยังตั้งคำถามแรงๆอีกว่า BYD เนี่ยอาจจะมีปัญหาการเงินซ่อนอยู่ เหมือนกรณีอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ Evergrande หรือเปล่า แล้วก็มีประเด็นเรื่องหนี้สินของ BYD ที่แบบน้อยจนน่าแปลกใจด้วยค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้คือจุดพีคเลย คือทาง BYD เองเนี่ย จากมุมมองที่คุณ ดี บี Move วิเคราะห์มานะครับ เขาก็ออกมาตอบโต้แบบว่าฐานะการเงินเขาแข็งแกร่งปึก
ปึ๊กเลย
ครับ เขาเทียบให้ดูเลยว่าสัดส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์หรือ debt to asset ratio ของ BYD เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ขณะที่ค่ายรถตะวันตกอย่าง Ford นี่ปาเข้าไป แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์หรือ จี เอ็ม ก็ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อ คือเทียบแล้วน้อยกว่าจริง
น้อยกว่า แถมยังมีเงินสดในมืออีกมหาศาลเลยครับ ณ สิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย มีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเก้า พันล้านหยวน
พันล้านหยวน ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่คะเนี่ย
ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆหกแสนล้านบาทครับ
ฮะหกแสนล้านบาท เงินสดนะคะเนี่ย
เงินสดครับ เงินสดในมือเยอะขนาดนั้นเลย
โอ้โห แล้วหนี้สินที่ว่าน้อยนี่มันน้อยขนาดไหนเมื่อเทียบกับเจ้าตลาดเดิมอย่างโตโยต้าหรือ วี ดับเบิลยู ล่ะคะ
น้อยแบบไม่น่าเชื่อครับ คุณ ดี บี Move บอกว่าน้อยกว่า Toyota ถึง หกสิบ เท่า
หกสิบ เท่า
ครับ แล้วก็น้อยกว่า Volkswagen ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เท่า ทั้งๆที่ยอดขาย BYD ก็ไล่บี้มาติด ๆ แล้วนะ
นั่นสิคะ มันดูไม่สมเหตุสมผลเลย แล้วเขาทำได้ยังไง มันต้องมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่แน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งคุณ ดี บี Move ก็ได้ให้ข้อมูลถึงกลยุทธ์ทางการเงินที่ BYD ใช้ ที่ต้องบอกว่าเอ่อแพรวๆมาก แล้วก็เหนือชั้นมาก หรืออาจจะเรียกว่าเสี่ยงก็ได้นะครับ
เคล็ดลับอะไรคะ เล่ามาเลยค่ะ อยากรู้มาก
กลยุทธ์เด็ดที่ว่าก็คือการบริหารกระแสเงินสด โดยการยืดระยะเวลาจ่ายเงินให้ซัพพลายเออร์ออกไปนานถึง สิบ เดือนครับ
ฮะสิบเดือน ปกติเขาจ่ายกันเดือนสองเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปกติอาจจะ สามสิบ วัน หกสิบ วัน แต่นี่ลากยาวไปเกือบปีเลยครับ
โอ้โหลแล้วซัพพลายเออร์เขายอมได้ยังไงคะรอเงินนานขนาดนั้น ไม่ขาดใจตายกันก่อนเหรอ อยู่ได้ยังไง
จุดนี้แหละครับที่มันน่าทึ่ง คือ BYD เขาไม่ได้บังคับนะครับ แต่เป็นการตกลงกัน
อ๋อ ตกลงกัน
ครับ โดยซัพพลายเออร์สามารถบวกค่าเสียโอกาส หรือคิดเหมือนเป็นดอกเบี้ยเนี่ย เข้าไปในราคาของชิ้นส่วนที่ส่งให้ BYD ได้
อ๋อ ก็คือชาร์จเพิ่มไปในราคาของ
ใช่ครับ แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือซัพพลายเออร์ที่เขาร้อนเงินจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องรอ สิบ เดือนครับ
อ้าวเหรอคะ แล้วทำไงคะ
เขาสามารถนำใบแจ้งหนี้หรือ invoice ที่ได้รับรองจาก BYD เรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปขายรถให้กับธนาคารได้ทันทีเลย
อ๋อ เหมือนเอาบิลไปขึ้นเงินสดกับแบงก์ก่อนแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ
โดยแบงก์ก็จะหักค่าธรรมเนียมหรือส่วนลดไปนิดหน่อย แล้วพอครบกำหนด สิบ เดือนแบงก์ค่อยไปเก็บเงินจาก BYD อีกที แบบนี้
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ภาพง่ายๆ คือปกติ BYD ต้องจ่ายเงินซัพพลายเออร์สมมติใน สามสิบ วันใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เขาต่อรองขอจ่ายใน สิบ เดือนแทน แล้วซัพพลายเออร์ที่ต้องการเงินเร็ว ก็เอาใบแจ้งหนี้ที่ BYD รับรองแล้วเนี่ย ไปขึ้นเงินกับธนาคารได้เลย
อือหือ
ธนาคารก็จะหักค่าธรรมเนียมไปนิดหน่อย แล้วหนี้ก้อนนั้นนะครับ มันเลยเหมือนย้ายจาก BYD ไปอยู่กับธนาคารชั่วคราว แล้วก็บางส่วนก็ยังอยู่ที่ซัพพลายเออร์ที่รอรับเงินเต็มจำนวน
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ทำให้งบดุลของ BYD ดูสวยปิ๊งเลย หนี้สินที่ต้องแสดงในบัญชีมันน้อยลงทันตาเห็นเลยครับ
โอ้โห สุดยอด เป็นกลยุทธ์ทางการเงินที่ซับซ้อนแล้วก็ฉลาดมากจริง ๆ นะคะ ทำให้ตัวเองมีเงินสดหมุนเวียนเยอะ ลดภาระหนี้ในงบดุลไปได้มหาศาลเลย
ฉลาดมากครับ
แต่วิธีนี้มันก็เหมือนผลักภาระความเสี่ยงไปให้ซัพพลายเออร์กับธนาคารเต็ม ๆ เลยนะคะ มันจะยั่งยืนในระยะยาวจริง ๆ เหรอคะ
<laughs> เป็นคำถามที่ดีมากครับ คุณ ดี บี Move เขาก็มองว่ามันเป็นการบริหารจัดการทางการเงินที่พลิกแพลงมาก คือมันไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ ไม่ผิดกฎหมาย
ครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงแฝงอยู่ โดยเฉพาะกับธนาคารที่ต้องประเมินเครดิตของ BYD อย่างรอบคอบมาก ๆ แล้วก็อาจจะต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเพิ่มเติมด้วย
อืม
ส่วนซัพพลายเออร์ก็ต้องแบกรับต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น จากการรอเงินนาน หรือจากการขายรถใบแจ้งหนี้
ก็คือโดนหักไป
ใช่ครับ แต่มันก็สะท้อนถึงอำนาจต่อรองที่มหาศาลของ BYD ในฐานะผู้ซื้อรายใหญ่มาก ๆ ที่ทำให้ซัพพลายเออร์ต้องยอมเล่นตามเกมนี้ เป็นความได้เปรียบที่บริษัทอื่นอาจจะเลียนแบบได้ยากครับ
ฟังดูเหมือนนักมายากลทางการเงินเลยนะคะเนี่ย เก่งจริงๆ
ครับผม
แต่นอกจากเรื่องกลยุทธ์การเงินสุดล้ำแล้ว เหมือนจะมีประเด็นเรื่องเทคนิคการทำยอดขายด้วยใช่ไหมคะ ที่ทาง ซี อี โอ ของ จี ดับเบิลยู เอ็ม แอบแขวๆ แล้วคุณ ดี บี Move ก็พูดถึงเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ครับ มีการพูดถึงกันอยู่ครับ เป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า เอ่อ ซิกแซกนิดหน่อย เพื่อปั้นตัวเลขยอดขายให้ดูสวยงาม
ซิกแซกยังไงคะ
โดยเฉพาะช่วงที่ต้องการทำเป้าหรือต้องการเคลมเงินอุดหนุนจากรัฐบาลนะครับ วิธีการก็คือให้ดีลเลอร์จดทะเบียนรถใหม่เป็นชื่อของดีลเลอร์เอง หรือบริษัทในเครือไปก่อน
เอ้าทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอคะ ทั้งๆที่รถยังไม่ได้ขายให้ลูกค้าจริง ๆ เนี่ยนะ
ใช่ครับ เหมือนซื้อรถตัวเองแล้วค่อยเอามาขายต่อ ประมาณนั้นเลย
อ๋อ
พอจดทะเบียนไปแล้วก็ถือว่านับเป็นยอดขายได้ตามกฎเกณฑ์ แล้วหลังจากนั้นค่อยนำรถเหล่านี้มาขายให้กับลูกค้าทั่วไปในรูปแบบ รถทดลองครับ ไมล์น้อยบ้าง รถป้ายแดงวิ่งน้อยบ้าง หรือแม้กระทั่งขายเป็นรถมือสองสภาพดีในราคาพิเศษ ซึ่งมันก็มีช่องทางให้ทำได้อยู่ครับ
โห ครีเอทีฟกันจริง ๆ คิดไม่ถึงเลยว่าจะทำกันแบบนี้ แล้วผลเสียมันคืออะไรคะ นอกจากการทำให้ตัวเลขยอดขายมันดูเฟ้อเฟ้อเกินจริง
ผลเสียหลักๆ เลยคือ มันทำให้ข้อมูลในตลาดบิดเบือนครับ คนภายนอกหรือแม้แต่นักลงทุนมองเข้ามาอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าตลาดดีกว่าความเป็นจริง หรือบริษัทนั้นๆ ขายดีกว่าที่ควรจะเป็นทำให้การวางแผน การตัดสินใจต่างๆ มันผิดพลาดไปหมด
อืม กระทบเป็นลูกโซ่เลยนะคะ
ครับ และสำหรับผู้บริโภคล่ะ ก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะอาจจะซื้อรถที่ดูเหมือนใหม่เอี่ยมเลย แต่จริงๆ ผ่านการจดทะเบียนมาแล้ว ซึ่งอาจจะมีผลต่อเรื่องการรับประกัน การคิดค่าเสื่อมราคา หรือแม้กระทั่งประวัติความเป็นมาของรถที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่
แล้วความเสี่ยงที่แบบหนักหนาสาหัสที่สุดสำหรับคนซื้อรถ อี วี ในช่วงสงครามราคาแบบนี้คืออะไรอะคะ
ความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดเลย ที่คุณ ดี บี Move เขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือ ถ้าบริษัทรถยนต์ที่เราอุตส่าห์เก็บเงินซื้อมาเนี่ย เกิดไปไม่รอด ล้มละลายปิดกิจการไปดื้อ
อุ้ยไม่อยากจะคิดเลยค่ะ
ๆนี่คือฝันร้ายเลยนะครับ เพราะรถยนต์ อี วี เนี่ย มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะธรรมดา แต่มันคือคอมพิวเตอร์ติดล้อ หรือสมาร์ทโฟนติดล้อครับ
คอมพิวเตอร์ติดล้อ สมาร์ทโฟนติดล้อ หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่ามันพึ่งพาซอฟต์แวร์อย่างมากครับ ต้องมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของแบตเตอรี่ ระบบขับขี่อัตโนมัติ หรือแม้แต่แก้บั๊ก แก้ไขช่องโหว่ด้านความปลอดภัย
อ๋อ เหมือนที่เราอัปเดตแอปในมือถือตลอดเวลา
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย ทีนี้ถ้าบริษัทแม่เจ๊งไป ใครจะมาอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เราล่ะครับ
นั่นสิคะ
รถอาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือฟีเจอร์บางอย่างอาจจะใช้ไม่ได้ไปเลย หรือที่แย่กว่านั้นคือ ระบบความปลอดภัยอาจจะมีปัญหาได้
โห อันนี้น่ากลัวมาก
ครับ แล้วเรื่องอะไหล่เรื่องศูนย์บริการก็ต้องพูดถึงเลย อาจจะหายากหรือไม่มีเลยก็ได้ คุณ ดี บี Move เล่าให้ฟังว่ามีกรณีจริง ๆ ที่คนซื้อรถ อี วี ยี่ห้อหนึ่งมาได้แค่ปีเดียว บริษัทแม่ในจีนก็ปิดตัวไป ลูกค้าในต่างประเทศนี่ถูกลอยแพเลยครับ เคว้งคว้าง ไม่รู้จะไปพึ่งใคร น่าเห็นใจมากครับ
โอ้ยฟังดูน่ากลัวจริง ๆ นะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องราคาถูกอย่างเดียวแล้วจริง ๆ ต้องดูความมั่นคงของบริษัทมาก ๆ เลย
สำคัญมากครับ
งั้นเราลองมาเจาะลึกกรณีศึกษาที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดตอนนี้อย่าง Neta กันดีกว่าค่ะ ที่คุณ ดี บี Move ยกมาเป็นตัวอย่างบริษัทนี้ตอนเข้ามาทำตลาดในไทยนี่ ดูดีมีอนาคตมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ดูดีเลยทีเดียว
เป็นสตาร์ทอัพเน้นลดราคาเข้าถึงง่าย ดูจะตอบโจทย์คนไทยมาก ๆ คุณ ดี บี Move เคยเล่าว่าได้ไปพูดคุยกับผู้บริหาร Neta ในไทยด้วย ตอนนั้นดูมีความหวังมาก ๆ เลย
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นของ Neta ดูสดใสมากจริง ๆ โดยเฉพาะในตลาดประเทศไทยที่ทำยอดขายได้ดีเกินคาดเลยนะ
ค่ะ ขายดีมาก
แต่สถานการณ์ปัจจุบันนี่กลับตาลปัตรไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ บริษัทแม่ที่จีนคือโฮโซนออโต้ตอนนี้กำลังเผชิญกับมรสุมครั้งใหญ่เลย มีรายงานว่ากำลังถูกยื่นฟ้องล้มละลายอย่างเป็นทางการในศาลที่จีนแล้ว
โดนฟ้องล้มละลายแล้วเหรอคะ
ครับ หลังจากประสบปัญหาขาดทุนสะสมอย่างหนักมาต่อเนื่องหลายปี รวมๆแล้วเป็นแสนล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ขาดทุนเป็นแสนล้าน โอ้โห แล้วแผนที่จะเข้าระดมทุนในตลาดหุ้นฮ่องกงเหรอคะ ที่เคยเป็นข่าวใหญ่
แผนนั้นก็ดูเหมือนจะพับไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะสถานการณ์การเงินมันไม่สู้ดีเอาซะเลย นักลงทุนก็ไม่มั่นใจทำให้การระดมทุนที่หวังไว้ไม่สำเร็จ
ซ้ำเติมไปอีก
ครับซ้ำร้ายกว่านั้นคือการผลิตที่โรงงานในเซี่ยงไฮ้ก็มีรายงานว่าหยุดชะงักไปแล้ว เนื่องจากขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรงจนจ่ายเงินให้ซัพพลายเออร์ไม่ได้
อ้าว โรงงานหยุดเลยเหรอคะ
มีข่าวมาว่า Neta พยายามเจรจากับซัพพลายเออร์หลายราย ขอแปลงหนี้เป็นทุน
แปลงหนี้เป็นทุน ยังไงคะ
คือเปลี่ยนหนี้สินประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ติดค้างอยู่ ให้กลายเป็นหุ้นของบริษัทแทน ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่อยหาเงินมาทยอยจ่ายคืนในอนาคต ซึ่งมันสะท้อนว่าสถานการณ์ทางการเงินเข้าขั้นวิกฤตจริง ๆ ครับ
โห หนักหนาสาหัสมากเลยนะคะเนี่ย แล้วผลกระทบในไทยล่ะคะ ทั้งที่เคยขายดิบขายดีเป็นแบรนด์จีนหน้าใหม่ที่แจ้งเกิดได้สวยงามมาก ยอดขายตั้ง สองหมื่น กว่าคันไม่ใช่เหรอคะ
ยอดขายในไทยดีมากจริง ๆ ครับ ยอดขายสะสมน่าจะ สองหมื่นสองพัน คันได้แล้ว ถือเป็นตลาดหลักนอกประเทศจีนเลยนะ
ค่ะ
แต่พอบริษัทแม่ที่จีนอาการโคม่าแบบนี้ การดำเนินงานในไทยก็หนีไม่พ้นที่จะได้รับผลกระทบไปด้วยครับ เริ่มตั้งแต่มีการเปลี่ยนตัวผู้บริหารระดับสูง คุณซุนเปาหลอง ถูกส่งเข้ามาดูแลตลาดภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเลย
อืม
แต่สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นจำนวนดีลเลอร์ที่เคยขยายตัวอย่างรวดเร็วมากๆ ตอนนี้ก็ลดจำนวนลงอย่างน่าใจหายเลยครับ จากที่คุณ ดี บี Move ให้ข้อมูลว่า เคยมีราวๆ หกสิบ แห่ง
ค่ะ หกสิบ แห่ง
ตอนนี้เหลือเปิดดำเนินการจริง ๆ แค่ประมาณ สี่สิบ แห่งเท่านั้น
หายไป ยี่สิบ แห่ง เกือบหนึ่งในสามเลย ทำไมดีลเลอร์ถึงปิดตัวไปเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
เหตุผลหลักๆ ก็คือ พอการผลิตที่จีนมีปัญหา การส่งมอบรถใหม่มายังประเทศไทย มันก็ติดขัดไปด้วยครับ ดีลเลอร์ไม่มีรถจะขาย หรือมีก็น้อยมาก
อ๋อ ไม่มีรถให้ขายนั่นเอง
ครับ แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องสต็อกอะไหล่ที่ไม่เพียงพอทำให้การบริการหลังการขายเริ่มมีปัญหาตามมา พอไม่มีรถใหม่ ไม่มีอะไหล่เพียงพอ ดีลเลอร์ก็แบกรับต้นทุนค่าใช้จ่ายไม่ไหว ก็ต้องทยอยปิดตัวลงไปเป็นธรรมดาครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องโรงงานผลิตในไทยล่ะคะ ที่เคยมีข่าวว่าจะมาประกอบรถในบ้านเรา อันนั้นเป็นยังไงบ้าง
โรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมบางชัน ซึ่งเข้าใจว่าเป็นการจ้างบริษัทอื่นผลิตให้ หรือ โอ อี เอ็ม นะครับ
ค่ะ จ้างผลิต
ก็มีรายงานจากคุณ ดี บี Move ว่าหยุดสายการผลิตไปแล้วเช่นกันครับ ส่วนสำคัญที่ต้องนำเข้าจากจีนทำให้ไม่สามารถประกอบรถต่อไปได้
แย่เลยนะคะ
ครับ ตอนนี้ Neta ในไทยจึงอยู่ในช่วงพยายามระบายสต็อกรถยนต์รุ่นเก่าที่ยังค้างอยู่ ประมาณ สี่ร้อย คันออกไป
สี่ร้อย คัน
โดยใช้วิธีขายเหมาล็อตใหญ่ให้กับผู้ประกอบการที่นำไปทำเป็นรถ fleet หรือรถเช่า ในราคาที่ลดพิเศษสุดๆเลย ซึ่งก็เป็นภาพที่น่าเศร้านะครับ จากแบรนด์ดาวรุ่งกลายเป็นต้องมาเร่ขายรถค้างสต็อกแบบนี้
น่าเห็นใจจริง ๆ ค่ะ
แต่มันมีประเด็นที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ เกี่ยวพันกับภาครัฐโดยตรงเลย
เรื่องอะไรคะ
คือ Neta เนี่ยเข้าร่วมโครงการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าของรัฐบาลไทย หรือ อี วี สามจุดศูนย์ สามจุดห้า ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่มีเงินอุดหนุน
ครับ ซึ่งเขาได้รับเงินอุดหนุนส่วนลดราคาขายไปแล้ว เพื่อให้ผู้บริโภคซื้อรถได้ในราคาที่ถูกลง แต่เงื่อนไขสำคัญของโครงการนี้คือ บริษัทรถยนต์จะต้องมีการผลิตรถยนต์รุ่นนั้นๆ คืนในประเทศไทย ตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในระยะเวลาที่ตกลงกันไว้
อ๋อ หมายถึงว่ารับเงินส่วนลดไปก่อน แล้วค่อยมาตั้งโรงงานผลิตคืนทีหลัง แล้ว Neta ต้องผลิตคืนเท่าไหร่คะเนี่ย เยอะไหมคะ
จากการคำนวณตามยอดขายและเงินอุดหนุนที่ Neta ได้รับไปจากกรมสรรพสามิตซึ่งคุณ ดี บี Move ประเมินว่าอยู่ที่ราวๆ สองพันหกร้อยหกสิบสาม ล้านบาท
สองพัน กว่าล้าน
ครับ Neta จะต้องผลิตรถยนต์รุ่น Neta V คืนในประเทศไทยเป็นจำนวนถึงประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คันครับ
ฮะ สองหมื่น กว่าคัน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คัน โอ้โห แล้วในสภาพที่บริษัทแม่กำลังจะล้มละลาย โรงงานในไทยก็หยุดผลิตแบบนี้ จะเอาปัญญาที่ไหนมาผลิตรถคืนตามสัญญาได้ล่ะคะ นี่ผิดสัญญากับรัฐบาลเต็มๆเลยนะเนี่ย
นั่นคือคำถามใหญ่เลยครับที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนเลย คุณซุนเปาหงผู้บริหารคนปัจจุบันก็ยอมรับกับคุณ ดี บี Move นะครับว่าสถานการณ์มันหนักหนาจริงๆ และเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง
ค่ะ
แต่ก็ยังยืนยันว่าจะพยายามทำทุกวิธีทาง เพื่อหาทางกลับมาผลิตให้ได้ตามสัญญา ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะทำได้จริงหรือไม่
ลุ้นแทนเลยค่ะ
พัน รายที่ซื้อรถไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ กลุ่มนี้น่าห่วงสุด
ครับ ตอนนี้อาจจะต้องเริ่มเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนอะไหล่ศูนย์บริการที่อาจจะหายากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แม้ว่าคุณ ดี บี Move จะมองในแง่ดีว่าอาจจะมีอู่นอกที่มีความเชี่ยวชาญพอจะซ่อมแซมดูแลรถให้ได้บ้าง
อืม อู่นอกอาจจะพอช่วยได้
ครับ แต่อะไหล่เฉพาะทางบางอย่าง หรือที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการอัปเดตซอฟต์แวร์ต่าง ๆ เนี่ย คงเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หากบริษัทแม่ไม่สามารถสนับสนุนได้อีกต่อไปแล้ว
จบเลยนะคะ เรื่องซอฟต์แวร์เนี่ย
ครับผม
ฟังดูแล้วเป็นสถานการณ์ที่น่าเห็นใจทุกฝ่ายเลยนะคะ ทั้งตัวบริษัทเอง dealer แล้วโดยเฉพาะลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้วจริง
ครับ หนักใจแทนเลย
ๆ แล้วในภาวะที่ยักษ์ใหญ่ไล่ทุบกันแบบนี้ ผู้เล่นรายเล็กๆ จะมีทางรอดอื่นอีกไหมคะ นอกจากจะต้องมีสายป่านยาวมากๆ อย่างที่คุณ ดี บี Move ยกตัวอย่าง Wuling มาเปรียบเทียบ เขาทำยังไงถึงรอดมาได้ล่ะคะ Wuling เนี่ย
กรณีของบูลลิงนี่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากครับบูลลิงก็เริ่มต้นคล้ายๆ Neta เลยนะ เป็นบริษัทรถยนต์ขนาดเล็กในมณฑลกวางสี เน้นทำรถราคาถูกมากๆ
ค่ะ คล้ายกัน
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้วูลิงแตกต่าง และอยู่รอดได้คือ การตัดสินใจหาพี่ใหญ่มาช่วยอุ้มครับ
พี่ใหญ่ ใครคะ
บูลลิงยอมให้บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง เอส เอ ไอ ซี Motor ซึ่งก็คือเจ้าของ เอ็ม จี ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อ๋อ เอส เอ ไอ ซี
และ General Motor หรือ จี เอ็ม จากอเมริกา เข้ามาร่วมทุนถือหุ้นใหญ่
ค่ะ อ๋อ ยอมให้เขา take over บางส่วนไปเพื่อแลกกับเงินทุนและการสนับสนุน
ประมาณนั้นเลยครับ การมี เอส เอ ไอ ซี และ จี เอ็ม เข้ามาเนี่ยทำให้บูลลิงได้รับทั้งเงินทุนหมุนเวียน ได้เทคโนโลยี ได้เครือข่ายการจัดจำหน่ายและการตลาดที่แข็งแกร่งขึ้นมาก
ค่ะ ได้ประโยชน์เยอะเลย
ครับ ขณะเดียวกันบูลลิงก็ยังคงรักษาจุดเด่นเดิมของตัวเองไว้ได้คือ ความคล่องตัว ความเข้าใจตลาดท้องถิ่น และความสามารถในการผลิตรถยนต์ขนาดเล็ก ราคาประหยัดมากๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่บริษัทใหญ่ ๆ อย่าง เอส เอ ไอ ซี หรือ จี เอ็ม อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าหรือต้นทุนสูงกว่า
อ๋อ มันเลยเป็นการผสมผสานข้อดีของบริษัทใหญ่กับเล็กเข้าด้วยกัน
ถูกต้องครับ ลงตัวมาก โมเดลนี้แหละครับที่ทำให้วูลิง ซึ่งถ้าเคยเกือบจะล้มลุกคลุกคลานหลายครั้งนะ สามารถฟันฝ่าวิกฤตและกลับมายืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่ง จนกลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายสำคัญอีกรายในจีน โดยเฉพาะรถรุ่นเล็ก ๆ ราคาถูก
ค่ะ เป็นโมเดลธุรกิจที่ฉลาดมากเลยนะคะ เหมือนหาพี่เลี้ยงมาช่วยประคองไว้ทัน
ใช่ครับ ต่างจาก Neta ที่แม้ผลิตภัณฑ์อาจจะดี อาจจะตอบโจทย์ตลาด แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่สามารถหาพันธมิตรที่แข็งแกร่งพอจะเข้ามาช่วยกู้วิกฤตการเงินครั้งนี้ได้ ซึ่งก็น่าเสียดายอย่างจริงครับ
น่าเสียดายมากค่ะ ถ้าจะสรุปบทเรียนสำคัญจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ที่เราคุยกันมา เราได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ
บทเรียนสำคัญที่คุณ ดี บี Move ได้เน้นย้ำไว้เลยก็คือ ในสนามรบที่ดูเดือดเลือดพล่านอย่างตลาด EV จีนเนี่ย การมียอดขายดีเพียงอย่างเดียว มันไม่ใช่หลักประกันของความอยู่รอดเสมอไปนะครับ
ค่ะ แค่ขายดีไม่พอ
ใช่ครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน หรืออาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำคือการบริหารจัดการทางการเงินที่แข็งแกร่ง มีประสิทธิภาพ และต้องมีสายป่านหรือเงินทุนสำรองที่หนาพอสมควร
อืม สำคัญมาก
บริษัทต้องบริหารกระแสเงินสด หรือ cash flow ให้ดีมาก ๆ ต้องควบคุมต้นทุนให้อยู่หมัด ซึ่งอาจจะต้องอาศัยกลยุทธ์ที่เหนือชั้น หรือความร่วมมือที่ดีจากซัพพลายเออร์อย่างที่เราเห็นในกรณีของ BYD หรือ Wuling
ค่ะ
การมีแค่ผลิตภัณฑ์ที่ดี แต่ขาดการบริหารจัดการภายใน และการสนับสนุนทางการเงินที่มั่นคง ก็พร้อมที่จะล้มครืนลงได้ง่าย ๆ เหมือนที่เรากำลังเห็นในกรณีของ Neta นี่แหละครับ เป็นบทเรียนราคาแพงจริง ๆ ครับ
ชัดเจนมากค่ะ การเจาะลึกวันนี้ทำให้เราเห็นภาพสงครามราคา อี วี ในจีนที่ทั้งดุเดือด ซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยกลยุทธ์ที่คาดไม่ถึงจริง ๆ นะคะ ทั้งความแข็งแกร่งและเทคนิคอันแพรวๆของ BYD ความเสี่ยงที่ผู้เล่นรายเล็ก และผู้บริโภคต้องแบกรับ แล้วก็วิกฤตของ Neta ที่เป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีเลย
ใช่ครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า เมื่อยักษ์ใหญ่ใช้ความได้เปรียบทางการเงินและการตลาดบดขยี้คู่แข่งอย่างไม่ปราณีแบบนี้ แล้วสตาร์ทอัพที่เคยเป็นความหวังก็กำลังดิ้นรนอย่างหนักเพื่อเอาตัวรอด แล้วภาพอนาคตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดที่ผู้บริโภคทั่วโลกอยากเข้าถึงได้ง่าย ๆ เนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไป
น่าคิดมากค่ะ
นวัตกรรมใหม่ๆ จากผู้เล่นหน้าใหม่ หรือบริษัทขนาดเล็ก จะยังมีพื้นที่ให้เติบโตได้หรือไม่ หรือท้ายที่สุดแล้ว ตลาดจะถูกผูกขาดโดยผู้เล่นรายใหญ่เพียงไม่กี่ราย ที่มีทั้งเงินทุนมหาศาล และก็กลยุทธ์ทางธุรกิจที่เฉียบคมเหนือกว่า เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ
น่าคิดตามอย่างยิ่งเลยค่ะ ก็หวังว่าการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลจากคุณ ดี บี Move ในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ฟังอยู่นะคะ ถ้าคิดว่าเนื้อหาน่าสนใจหรือมีประโยชน์ ก็ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆ หรือคนรู้จักได้รับฟังด้วยนะคะ
ครับผม
และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นอื่นๆ ที่น่าสนใจต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ